สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้ผมจะมาพูดพระเครื่อง ของหลวงพ่อกวยอีกหนึ่งพิมพ์นะครับ ที่มีการพูดถึงในเว็บและมีการลงขายนะครับและหลายหนังสือหลายเล่ม นะครับของหลวงพ่อกวยก็มีการลงเอาไว้ พระที่ผมถืออยู่นี้ต้องบอกว่า รูปทรงเนี่ยนะครับ สันฐานเนี่ยก็คือจะเหมือนของพระเขาเรียกว่าพระคงลำพูน นะครับ อยากให้เพื่อนๆดูกันนิดนึงก่อนนะครับเป็นสีอิฐ ซึ่งบางท่านก็บอกว่ามีบางท่านก็บอกว่าไม่มี แล้วก็เป็นพระที่ถ้ามีก็คือเป็นพระที่ล้อพิมพ์มาจากกุลำพูนนะครับเขาเรียกว่าพระคงนะครับที่ผมถืออยู่เนี่ยเป็นสี อิฐนะครับเป็นสีอิฐ เดี๋ยวผมจะมาลงรายละเอียดให้เพื่อนๆดูสังเกต ผมก็ได้มาในราคาที่ไม่ถึง 1,000 บาทดูอายุดูความเก่านะดูลักดำมีการลงรักษาพระเอาไว้ก็เลยเช่ามาไว้ก็นานพอสมควรแล้ววันนี้ก็เลยอยากนำให้ดูเดี๋ยวผมจะขยายนะครับ โอเค ก็ต้องบอกว่าเป็นพระพุทธรูป รูปพระพุทธเจ้าปางสะดุ้งมารนะครับ นั่งอยู่ในซุ้ม นะครับนั่งอยู่ในซุ้ม มีจุดที่เราเห็นอยู่ก็คือเป็น เรียกก้านโพหรือว่าดอกโพ นะครับ หรือว่าใบโพนะครับ ที่อยู่ ทีนี้ขนาดเรามาว่ากันตรงที่ความสูง จากบน ที่ผมชี้อยู่นะครับถึงขอบด้านล่าง นะครับ อยู่ที่ 3.3 เซนติเมตรส่วนความกว้างขององค์พระซ้ายมาขวา นะครับจะอยู่ที่ 2 เซนติเมตรนะครับ คือผมก็ไม่ใช่สายตรงก็ไม่มั่นใจนะครับว่าพิมพ์นี้ มีการสร้างจริงหรือเปล่าแต่ถ้าถามว่าอายุได้ไหมมีเนื้อหาสาระมีไหมมีเพราะว่าเราดูที่ความเก่ง ความหดของเนื้อต้องบอกว่าเป็นพระเนื้อดินเพราะฉะนั้นเนี่ยพระเนื้อดินนี่ต้องบอกว่าเป็นพระที่เล่นยากถ้าคนดูไม่เป็น โดยส่วนตัวผมไม่ใช่คนเก่งไม่ใช่สายตรงนะครับแต่ก็ศึกษาสะสมดูอายุนะครับดูความย่นการแตกการแห้ง ความละเอียดของเนื้อพระ อย่างองค์นี้เนี่ยที่ผมดูเนี่ยหลักๆก็คือมีการลงนะที่ผมจะชี้ให้ดูเนี่ยมีการลง เป็นลักดำเอาไว้เพื่อรักษาพระแล้วก็ต้องบอกว่า เป็นเนื้อดินที่ร่อนค่อนข้างที่จะละเอียดนะครับส่วนพิมพ์นี้ก็ต้องบอกว่าเป็นพิมพ์ที่ ค่อนข้างที่จะแข็งดูและมีความธรรมชาติ ส่วนหลักการที่ผมดูองค์นี้เนี่ยผมก็จะดูแขนดูพิมพ์ก่อนนะครับโดยเฉพาะแขน ด้านซ้ายเนี่ยนะครับ ที่ผมชี้อยู่นะครับจะหักแหลมตรงนี้นะครับ ส่วนที่ เรามองเห็นเป็นรูปตัว L เนี่ยนะครับ จาก ซอกแขนด้านบนลงมานะครับเดี๋ยวผมชี้ดูอีกที จากซอกแขนลงมาเป็นรูปตัว L โอเค นะก็ไม่มั่นใจแต่อยากนำให้เพื่อนๆดูว่า เป็นพิมพ์ที่เขาบอกว่าเป็นของหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตาราม ได้มีการสร้างถอดพิมพ์เอาไว้นะครับ การเช่าหาก็ไม่เกิน 1,000 บาท นะครับถ้าเพื่อนๆเจอก็ถ้าเช่ามาไม่แพงก็ลองหาเช่า เก็บไว้ศึกษากันดูนะครับถ้าในราคาไม่แพงแต่ถ้าไม่มั่นใจอย่าเช่านะครับต้องบอกก่อนว่า พระเนี่ย หนึ่งถ้าคนพระเล่นพระไม่เป็น ต้องบอกว่าเนื้อดินเนี่ยเป็นเนื้อที่ดูยากมากที่สุดเพราะบางครั้งเนี่ยใช้เนื้อดินเก่ามาทำนะครับ ต้องบอกก่อนนิดหนึ่งถ้าเราดูคราบ นะครับ ขาวนวลเป็นดูรอยหดรอยย่นขององค์พระอายุเป็น ก็ถือว่า มีชัยไปกว่าครึ่งนะครับ แล้วก็ต้องดูความแข็งความแก่งขององค์พระ เดี๋ยวผมจะขยายเพื่อนๆดู เอาดูนะครับ ดูนิดนึงมือผมไม่นิ่งเลยโอเคดูนะครับ เราก็เห็นว่าจะมีคราบ ที่ผมชี้อยู่เนี่ยจะมีคราบลงรักเอาไว้เพื่อรักษาองค์พระ รอยหดรอยย่นเนี่ยต้องมีเป็นความธรรมชาติ ของพระที่มีอายุถ้าเรา วางกับกระจกเนี่ยก็ต้องดังแก๊กนะครับ ดูนะครับดูเนื้อหาดูสาระ ดูรอยหดรอยย่น เดี๋ยวผมใช้ดูนะครับ ดูที่ฐานรอยหดรอยย่นถ้าคนดูเป็นเนี่ยก็จะเหมือนคล้าย ทรายที่ชายทะเล โดนคลื่นโดนน้ำเนี่ยนะครับจะต้องมีรอยหดรอยย่น ของผิวองค์พระ นะครับลองสังเกตกันดู เป็นพระพุทธเจ้าปางสะดุ้งมาร ฮะนั่ง อยู่บนฐานบัวสองชั้นนะครับ มือขวาเนี่ยนะครับ ทิ้งลงมา ที่หัวเข่ามือซ้ายเนี่ยนะครับ ตั้งอยู่บนตักนะครับ ตั้งอยู่บนตักของท่านก็คือพูดง่ายๆก็คือปางสะดุ้งมารเนี่ยนะส่วนพระพักตร์ก็จะดูกลม มองไม่เห็นหูนะครับไม่มีหู ถ้าเพื่อนๆเจอก็ ซื้อเก็บไปได้ถ้าไม่แพงนะครับแต่ที่สำคัญก็คือ เนื้อจะต้องไม่มีกลิ่นต้องมีความแข็งแกร่งมีความเป็นธรรมชาติมีรอยหดมีรอยย่นเดี๋ยวให้ดูด้านหลังอีกครั้ง ด้านหลังก็จะมีลายนิ้วมือรอยการกดเดี๋ยวผมจะย่อ มีรอยการกดของมือ แล้วก็ คราบที่เราเห็นตรงนี้นะครับ ที่เป็นคราบขาวนวลเนี่ยเป็นคราบขาวนวลขึ้นมาเนี่ยมันก็จะมีอายุ นะมีการอายุอ่อนแก่ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นคราบที่แก่แล้ว ที่ขึ้นเป็นจ้ำเป็นจ้ำเป็นจ้ำที่คุณเห็นเป็นสีน้ำตาลเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ ต้องศึกษาไว้ด้านนี้ก็มีนะครับถ้าเรามองเพ่งพิจารณาดูเนี่ยจะเห็นว่าจะมีรอยแตกมีรอยลายนิ้วมือ การศึกษาพระเนื้อดินเนี่ยสำคัญ เพราะต้องบอกว่าเป็นพระที่ ดูยากเล่นยาก ถ้าคนเล่น หรือดูไม่เป็น นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเป็นพระ เนื้อดินเผา นะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นพระที่ถอดพิมพ์มาจากพระกรุลำพูนก็คือพระคง นะครับ ลองศึกษากันดู นะครับ ผมก็ไม่มั่นใจ เพียงแต่ทำให้เพื่อนๆดูว่า ผมก็มีที่เขาบอกว่าเป็นของหลวงพ่อกวยถ้าใช่ก็ถือว่าโชคดีนะครับ ที่สำคัญที่สุดชอบพระพิมพ์องค์นี้อย่างที่ผมพูด หยิบขึ้นมาแล้วเนื้อต้องแน่นต้องแข็ง ไม่มีกลิ่นนะครับเพราะว่าถ้าโดยประมาณการแล้วก็น่าจะสร้างในยุคต้นๆคือเป็นพระที่ถอดพิมพ์ และที่สำคัญที่สุด ต้องดูรอยหดรอยย่น ของเนื้อพระนะครับให้เป็น เนื้อต้องเนียนเป็นเนื้อร่อนเป็นเนื้อดินเผา นะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จบเพียงเท่านี้ ต้องขอโทษด้วยนะครับบางทีได้ยินเสียงแทรกเข้ามาเนี่ย เพราะว่า สถานที่ที่ผมอยู่เนี่ย ค่อนข้างที่จะใกล้กับถนนและผมเองก็ยังใช้โปรแกรม KineMaster หรือโปรแกรม อื่นๆเนี่ยที่ได้ลงไว้นี่ยังไม่เป็นตอนนี้กำลังศึกษาก็ต้องขอ ไลฟ์สดไม่ใช่ครับต้องขอไลฟ์ด้วยวิดีโอธรรมดาอย่างนี้แหละครับนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ดูแล้วคิดว่ามีประโยชน์ ก็ ติดตามถ้าดูแล้วคิดว่าไร้สาระก็ให้ข้ามไปนะครับขอบคุณครับ